สนับสนุนโดย True 5G อยู่กับ True ดียิ่งกว่า เร็ว แรง ครอบคลุม 77 จังหวัดทั่วไทย
สวัสดียามค่ำคืนนี้คุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับ Room Service News นะครับ Insight เจาะข่าวค่ำวันนี้ก็มีข่าวคราวในวงการบันเทิงมากมายจะเล่าให้ฟังนะครับ รวมถึงข่าวที่ผมมีการเล่าเมื่อวานนี้ วันนี้มีอัปเดตด้วยนะครับ ในเรื่องของคุณแม่ของน้องเสือนะครับ รวมถึงอีกหลาย ๆ เรื่องที่คุณจะรู้จากที่นี่เป็นที่แรกแน่นอนครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามนะครับทาง True Visions Now ผ่านทางแอปพลิเคชัน True ID ได้นะครับสำหรับรายการสดๆของเรา แล้วก็ช่องทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางเลย คุณผู้ชมครับต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าตอนนี้สิ่งที่กระทบกับคนไทยและใกล้เข้ามาทุกทีนั่นก็คือพายุโนรูนั่นเองนะฮะตอนนี้ผมอัปเดตล่าสุดเนี่ยน่าจะใกล้เข้าเวียดนามแล้วนะครับเมืองไทยบ้านเราเนี่ยน่าจะเป็นเช้าวันที่ 29 เวลาประมาณสักคือญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกประมาณตีหนึ่งบ้านเรานะฮะแต่ทางบ้านเราเองเนี่ยบอกว่าน่าจะประมาณสักตีสี่ไงก็ต้องระวังกันให้ดีนะครับแต่ในเวลาเดียวกันตอนนี้น้ำก็ท่วมอยู่แล้วล่าสุดกระทบกับบ้านของณเดชน์ คูกิมิยะที่ขอนแก่น ไปอัปเดตกันเลยครับ แม่แก้วตกใจนะครับน้ำทะลักท่วมบ้านที่ขอนแก่นครับณเดชน์เห็นแล้วช็อกหนัก ล่าสุดเป็นแบบนี้นะครับเรียกว่าเดือดร้อนกันทั่วหน้าเลยทีเดียวสำหรับสถานการณ์ฟ้าฝนที่ตกหนักในประเทศไทยทำให้พื้นที่ที่มีน้ำท่วมเฉียบพลันและมีระดับน้ำท่วมสูงรวมไปถึงบ้านของณเดชน์ด้วยนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย26 กันยายนครับเมื่อวานนี้แม่แก้วคุณแม่ของณเดชน์เองได้เผยภาพแล้วก็คลิปบริเวณหน้าบ้านและภายในบ้านนะครับที่เจอน้ำทะลักท่วมเข้ามาใน Instagram ส่วนตัวนะครับซึ่งภายในตัวบ้านก็เริ่มท่วมเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับแคปชั่นว่าโอ๊ยแม่เพิ่งกลับจากขอนแก่นเมื่อวานเช้านี้แม่พัดส่งภาพน้ำท่วมบ้านมาให้ แม่กลับ มาเมื่อวานนี้นะฮะคือกลับมากรุงเทพเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นห่วงแม่พัดมากเพราะว่าเคยท่วมเป็นเมตรและคราวนี้เห็นทีต้องแบกแม่พัดขึ้นชั้น2เป็นห่วงมากขอภาวนาและเป็นกำลังใจให้แก้ได้โดยเร็วนะคะนะฮะแล้วก็มีการแฮชแท็กนะครับเห็นทีแม่ต้องกลับไปใหม่แล้วก็แท็กไปทางณเดชน์ด้วย และตอนนี้เพิ่มสูงขึ้นสู้ๆแฮชแท็กขอเป็นกำลังใจให้กับทุกครอบครัวนะคะทางหน้าของณเดชน์เองนะครับก็เข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวเป็นอิโมจิหน้าช็อกด้วยความตกใจขณะที่แฟนๆต่างส่งกำลังใจคอมเมนต์และเป็นห่วงเป็นอย่างมากนะครับเอาล่าสุดจริงๆคุณผู้ชมครับแม่แก้วออกมาอัปเดตว่าน้ำที่เข้าท่วมภายในบ้านตอนนี้ได้ลดระดับลงแล้วขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับที่เจออุทกภัยในครั้งนี้เอาละฮะหวังว่าโนรูที่กำลังจะเกิดขึ้นในบ้านเราในครั้งนี้เนี่ยนะครับวันที่ 29 นี้จะไม่หนักอย่างที่พวกเราได้คาดคิดกันนะฮะ 29 ถึง 1 ตุลาคมก็เตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านทั่วประเทศเลยคุณผู้ชมครับ มาตอนนี้มากันถึงข่าวของเพื่อนผมคนนี้เมื่อไหร่ที่มีข่าวของ PK เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของรถสปอร์ตนั่นนู่นนี่ไม่รู้ว่าจะหมั่นไส้มันหรือว่า congratulation กับมันดีจริงนะฮะสำหรับล่าสุด Lamborghini คันนี้นะครับมันเป็นรถเมื่อปี 2012 นะฮะเป็นรถ second hand ซื้อมานะล่าสุดก็เพิ่งไปซื้อเบนซ์มาอีกแล้วเนี่ยรูปที่เราเห็นกันเนี่ยนะฮะก็มีข่าวว่า PK เนี่ยซื้อเงินสดนะฮะ ราคาเนี่ย20 กว่าล้านพอผมเห็นข่าวนี้ปุ๊บผมถ่ายรูปแล้วส่งให้ PK เลยไปฟังข่าวกันก่อนนะฮะเดี๋ยวเรื่องราวเป็นอย่างไร PK จะมาเล่าให้ฟังหลังจากนี้ครับ ผมจะเล่าแทน PK นะไม่ใช่ PK เล่า <laughs> ต้องบอกว่าหล่อแล้วรวยมากจริงๆสำหรับพิธีกรชื่อดัง พีเค ปิยวัฒน์เข็มเพชรนะครับที่ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตนี่ luxury สุดๆล่าสุด PK นะฮะเล่นเอาหลายคนนี่คือฮากับภาพ Instagram ของเขาหลังจากที่เจ้าตัวออกมาโพสต์ภาพคู่กับซุปเปอร์คาร์สุดหรูสีขาว Lamborghini รถในฝันของใครหลายๆคน ซึ่งเป็นรุ่น Gallardo นะครับ Superleggera ครับ LP 570/4 นะครับคือมันเป็นรถเก่านี่แหละที่เขาเลิกขายไปแล้วราคาเปิดตัวเนี่ยฮะ 27.5 ล้านบาทและเจ้าตัวดันเขียนว่าคันนี้ซื้อเงินสดนะจ๊ะโอ้โหแค่นั้นแหละฮะคือแคปชั่นโดยรวมที่เขาเขียนเนี่ยเขาบอกว่ารักคันนี้นะพูดจริงจ่ายสดหมดขับดีมากๆดิบดิบขับ4เกาะเวอร์ lightweight เบาโคตรโคตรแค่นั้นแหละฮะหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์กันเพียบเลย จริงๆนี่ถ้าเป็นไปได้นี่ผมอยากจะเปิด คลิปเสียงที่พี่เข็มตอบกลับมาให้ฟังซึ่งทีมงานฟังกันแล้วบอกไม่ได้คำหยาบเยอะมากต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมครับคือรถคันนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับมันเป็นรถเมื่อปี 2012 นะครับ PK เนี่ยน่าจะไปซื้อมาจากทาง DSI ที่เขาไปยึดรถหรูมาจากคดีต่างๆมาเนี่ยนะฮะเอ๊ะ Forex 3D หรือเปล่าไม่ใช่นะไม่ใช่คดีนี้นะครับคือรถคันนี้เนี่ยนะครับตอนนี้เมื่อก่อนมันมีปัญหาในเรื่องของภาษีนะฮะที่ยึดมาเนี่ยแต่ตอนนี้รถคันนี้ไม่มีปัญหาแล้วนะครับคือราคารถเนี่ย second hand เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ15 ล้านนะฮะแต่ PK เนี่ยไปซื้อมาในราคา10 ล้านบาทฉะนั้นมันบอกว่าคันนี้ซื้อมาเพื่อ investment คืออะไรฮะแปลว่าวันนี้ที่ PK จ่ายไปเนี่ยจ่ายเงินสดไป10 ล้านเนี่ยราคารถเนี่ยตอนนี้ก็สูงกว่า10 ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพื่อนคนนี้ของผม congratulations bro หมั่นไส้มึงแหลกเล็ก <laughs> เอาล้อเล่นนะล้อเล่นนะพีเครักนะจ๊ะ love love อ่ะตอนนี้เรามากันถึงเรื่องของตั้ม วราวุธนะครับนี่หนุ่มตั้มคนนี้ล่าสุดนะฮะมีการอวยพรวันเกิดแฟนที่คบกันมา7 ปีเนี่ย น่ารักมากๆเลยคุณผู้ชมไปฟังกันครับ เป็นการอวยพรวันเกิดหวานใจที่น่ารักสุดๆเลยนะครับสำหรับนักร้องหนุ่มตั้ม วราวุธครับโดยแฟนสาวนั้นนะครับมีวันคล้ายวันเกิดไปเมื่อวันที่ 25 กันยายนที่ผ่านมาซึ่งตั้มเองก็ได้โพสต์ภาพคู่กับแฟนนะครับพร้อมกับแคปชั่นว่า Happy Birthday and Happy Anniversary 7 years นางปานดาราแล้วก็แฮชแท็กไปยังแฟนสาวนะครับขอให้เอง <laughs> น่ารักมากขอให้เองมีความสุขมากๆร่างกายแข็งแรงบ่นข้าน้อยลงมันเป็นทุกครอบครัวจริงๆเลยนะฮะขอให้ทุกอย่างที่ทำตั้งใจทำและขอให้สำเร็จอะไรที่ไม่ดีก็ผ่านให้มันผ่านไปและเริ่มต้นใหม่ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ ข้าจะแบกเองเวลาที่เองล้มเองเหนื่อยเพราะเองน่าจะเหนื่อยกับข้านี่แหละ เป็นที่รักของข้าและทุกคนแบบนี้ตลอดไปนะครับเรียกได้ว่าเป็นการผ่าน7 ปีที่หลายคนเนี่ยมองว่าเป็นอาถรรพ์ของความรักไปอย่างราบรื่นนะครับและก็สุดแสนที่จะแฮปปี้สำหรับคู่นี้ Congratulations ดีใจด้วยนะครับผม คือผมเคยถามอย่างนี้คุณผู้ชมผมเคยถามอาจารย์ช้างนะทศพรศรีตุลาเนี่ยว่ามันมีจริงไหมไอ้ที่เขาเรียกกันว่าอาถรรพ์หมายเลข7เนี่ยคือมันเป็นเรื่องของ psychology นะครับเมื่อไหร่ที่ relationship ของเราเนี่ยมันครบ7 ปีเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดปัญหาจากความเป็นตัวตนของเราเนี่ยมันมีโอกาสตรงนั้นนะครับมันไม่เกี่ยวอะไรกับไอ้เลข7ที่มันเป็นอาถรรพ์นี่หรอกครับ นะครับ congratulations นะครับตั้มครับสุดยอดครับอ่ะตอนนี้เรามากันถึงเรื่องของคอนเสิร์ตใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น Best of the Best Concert จัดไป อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่จะระเบิดความมันให้กับแฟนๆ K-POP ในไทย ได้ฟินจัดเต็มกันนะครับ เสาร์ที่ 1 ตุลาคมนี้สำหรับงาน 2022 Best of Best Concert in Bangkok คอนเสิร์ตที่รวบรวมเอาสุดยอดศิลปินจากวงการ K-POP มารวมอยู่ในเวทีเดียวกัน โดยงานนี้นะครับจัดกันที่ Impact Arena เมืองทองธานี งานนี้ผู้จัดก็คือบริษัทดูคอนเสิร์ตจำกัด และบริษัท Search Entertainment จำกัด การันตีว่าแฟนๆ K-POP จะได้เต็มอิ่ม และคุ้มค่าในทุกโซนบัตรไปกับศิลปินคนโปรด ไม่ว่าจะเป็นแทยอน leader และเสียงหลักแห่ง Girls' Generation เฉิน main vocal จากบอยแบนด์ EXO กับแบมแบมกันพิมุกสมาชิกชาวไทยแห่ง GOT7 ที่เก่งทั้งร้อง แดนซ์และเรื่อง entertain นอกจากนี้นะครับยังมีวง Xdinary Heroes ครับศิลปินน้องใหม่จากค่าย JYP Entertainment บัตรในงานนี้นะครับจำหน่ายทางเคาน์เตอร์เซอร์วิส 7-Eleven ทั่วประเทศ รวมทั้งทางเว็บไซต์ All Ticket แฟนๆ สามารถอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กของดูคอนเสิร์ตผู้จัดงานครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วย ยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage Trueinside ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ